ข้อมูลพื้นฐาน โรงเรียนบ้านอีหล่ำราษฎร์นุสรณ์ ข้อมูลบุคลากร โรงเรียนบ้านอีหล่ำราษฎร์นุสรณ์มีข้อมูลบุคลากรดังนี้ ข้าราชการครูจำนวน 12 คน บุคลากรวิทยาศาสตร์จำนวน 1 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการจำนวน 1 คน ครูอัตราจ้างจำนวน 1 คน นักการภารโรงจำนวน 1 คน นำโดย นายพงศักดิ์ดาสันทัด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านอีหล่ำราษฎร์นุสรณ์ ข้อมูลนักเรียน โรงเรียนบ้านอีหล่ำราษฎร์นุสรณ์ทำการสอน 2 ระดับชั้นเรียน ได้แก่ ระดับชั้นอนุบาล และระดับชั้นประถมศึกษา ระดับชั้นอนุบาล มีจำนวนนักเรียน ระดับชั้นอนุบาลปีที่ 1 ถึง 3 จำนวนนักเรียน 50 คน และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีจำนวนนักเรียน 162 คน รวมจำนวนนักเรียนทั้งสองระดับชั้น มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 212 คน วิสัยทัศน์ประจำโรงเรียน จัดสภาพแวดล้อมเอื้อต่อการเรียนรู้ พัฒนาครูและผู้บริหารสู่มืออาชีพ นักเรียนมีศักยภาพตามหลักสูตร และมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน สืบสานงานปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ชุมชนมีส่วนร่วม ก้าวไกลสู่สากล ปรัชญาประจำโรงเรียน เรียนดี มีวินัย ใฝ่คุณธรรม คติพจน์ประจำโรงเรียน สุวิชาโน ธนัง ภวิชุติ ผู้รู้ดี ย่อมมีปัญญา หาได้ซึ่งทรัพย์ เอกลักษณ์ของโรงเรียน วิชาการดี กีฬาเยี่ยม เปี่ยมคุณธรรม สีประจำโรงเรียน สีเขียวและสีขาว กระบวนการจัดการเรียนการสอน โรงเรียนบ้านอีหล่ำราษฎร์นุสรณ์เน้นกระบวนการจัดการเรียนการสอนในรูปแบบ Active Learning เรียนรู้ผ่านการลงมือทำ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเรียนการสอนในชั้นเรียน การแข่งขันวิชาการ หรือกิจกรรมกีฬา กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผู้เรียนจะได้เรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง และได้เลือกทำกิจกรรมเสริม หรือกิจกรรมชุมนุมที่ผู้เรียนสนใจด้วยตนเอง ทั้งนี้โรงเรียนมีกระบวนการพัฒนาผู้เรียนให้มีทักษะทางอาชีพ และมีความรู้ในเรื่องเทคโนโลยี ด้วยวิธีการที่หลากหลาย มีการจัดการเรียนรู้ผ่านการลงมือปฏิบัติจริง และเรียนรู้ผ่านสื่อเทคโนโลยี ด้วยการออกแบบการจัดการเรียนที่เหมาะสมกับผู้เรียน โดยจัดการเรียนรู้ทั้งรูปแบบการระดมสมอง การร่วมมือกันเรียนรู้ การใช้กระบวนการคิด กระบวนการใช้ปัญหาเป็นหลัก และการรวมกลุ่มตามความสนใจ โดยใช้วิธีการเรียนรู้ตามแนว อีหล่ำโมเดล คือ พละ5+1 ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนี้ ขั้นที่ 1 ตระหนัก คือศรัทธา ขั้นที่ 2 เรียนรู้ คือวิริยะ ขั้นที่ 3 ปฏิบัติ คือ สติ สมาธิ ขันติ และขั้นที่ 4 ประเมินผล คือปัญญา จากการดำเนินการพัฒนาผู้เรียนอย่างเต็มประสิทธิภาพตลอดมา ส่งผลให้โรงเรียนบ้านอีหล่ำราษฎร์นุสรณ์เป็นโรงเรียนคุณภาพอย่างแท้จริง มีความยั่งยืน มั่นคง จากทุกฝ่ายมีส่วนร่วม โรงเรียนได้รางวัลโรงเรียนคุณธรรม สพฐ ระดับ 3 ดาว ผู้บริหาร ครูและบุคลากรทุกคน ได้รับรางวัล 10,000 ครุชนคนคุณธรรม นักเรียนผ่านการทดสอบ นักธรรมชั้นตรีและชั้นโท ผู้เรียนระดับชั้นประถมศึกษา มีผลการประเมินระดับชาติขั้นพื้นฐาน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด ระดับศึกษาธิการภาค และระดับประเทศทุกปีการศึกษา ผลการประเมินผลระดับชาติขั้นพื้นฐาน O-NET ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีค่าเฉลี่ยสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับเขตพื้นที่ ระดับจังหวัด ระดับศึกษาธิการภาค และระดับประเทศทุกปีการศึกษา และชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลชาย รุ่นอายุไม่เกิน 12 ปี ระดับเขตพื้นที่การศึกษา ผู้เรียนระดับปฐมวัย ได้รับรางวัลโครงการบ้านวิทยาศาสตร์น้อย และได้รับรางวัลรองชนะเลิศ การแข่งขันฟุตบอล อนุบาลชาย ระดับเขตพื้นที่การศึกษา นอกจากนี้ ในส่วนของการแข่งขันวิชาการประจำปี การแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียน ครั้งที่ 70 ปีการศึกษา 2565 โรงเรียนได้รับรางวัลเหรียญทอง รายการแข่งขันวงอังกะลุง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1-6 ระดับชาติ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และได้รับรางวัลเหรียญทองอีก 21 กิจกรรมการแข่งขัน ในระดับเขตพื้นที่การศึกษา ขอขอบพระคุณที่รับชม